สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเค้กฝอยทองมะพร้าวอ่อน สูตรนี้ทำออกมาเนื้อเค้กมีความนุ่ม ซอสมะพร้าวอ่อนหอมละมุน อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำตัวเค้กกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ไก่เบอร์ 2 3 ฟอง เกลือป่น นมสดรสจืด หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แป้งเค้กแม่ซีใช้ตัวนี้ค่ะ แป้งเค้กตรามงกุฎม่วง หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายชนิดละเอียด น้ำมันพืช แนะนำให้ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง หรือใครจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันคาโนล่าแบบนั้นก็ได้ แต่ไม่ให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าจะทำให้ขนมมีกลิ่นหืนค่ะ ผงฟู กลิ่นวานิลา แล้วก็ SP ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะช่วยทำให้ขนมขึ้นฟู สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ค่ะ มาเริ่มทำโดยการตอกไข่ลงไป 3 ฟองค่ะ ตามด้วยนมสดรสจืด เกลือป่น กลิ่นวานิลา น้ำตาลทรายขาว ร่อนแป้งและผงฟูตามลงไปนะคะ ใช้หัวตะกร้อคนให้เข้ากันค่ะ เวลานำไปตีแป้งจะได้ไม่ฟุ้งนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำไปตีด้วยเครื่องกันเลยค่ะ เราจะเริ่มตีด้วยสปีดต่ำเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ ครบ 1 นาทีก็ให้ปาดอ่าง 1 รอบนะคะ แล้วก็นำ SP เนี่ยมาป้ายที่หัวตะกร้อค่ะ ตีด้วยสปีดสูงสุดเป็นเวลา 5 นาทีค่ะ พอตีครบ 5 นาทีจะเห็นว่าส่วนผสมฟูข้นขึ้นมา 2 เท่าเลยค่ะ ฟูขาวสวยเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่ซีจะใช้สปีดกลางค่ะ ระหว่างที่ตีเนี่ยให้เราเทน้ำมันพืชลงไปเป็นสาย แล้วก็ตีต่อไปให้เข้ากันใช้เวลาประมาณ 2 นาทีค่ะ ครบ 2 นาทีก็ปาดอ่างอีก 1 รอบค่ะ จากนั้นให้ตีด้วยสปีดสูงสุดอีกประมาณ 3-4 นาทีค่ะ ให้ดูลักษณะเนื้อเค้กค่ะ จะต้องไหลเป็นสายได้แบบนี้นะคะ ถ้าของใครข้นเนี่ยยังใช้ไม่ได้ จะต้องตีต่อจนกระทั่งได้ส่วนผสมแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะตีด้วยสปีดต่ำเพื่อตัดอากาศอีก1 นาทีค่ะ บีบเค้กที่ตีได้ใส่พิมพ์ หรือใครจะใส่ถุงบีบแบบนี้ก็สะดวกนะคะ พิมพ์ที่ใช้ในวันนี้จะเป็นพิมพ์ขันข้าวขนาด 8 เซนค่ะ กระดาษรองถ้วยเบอร์ 3219 นะคะ บีบลงไปเลยค่ะ ให้เกินครึ่งมานิดนึงนะคะ ประมาณนี้ เมื่อหยอดแป้งเสร็จให้หาไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้มาวนอีกรอบค่ะ เพื่อเป็นการตัดฟองอากาศนะคะ ได้เวลาอบแล้วค่ะ เราจะทำการอบขนมโดยใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะ เป็นเวลา 15 นาทีหรือจนกว่าขนมจะสุกดีค่ะ อบครบเวลา 15 นาทีก็มาเช็คสุกกันค่ะ โดยการใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ ถ้าเกิดไม่มีของเหลวติดไม้มาก็แสดงว่าสุกดีแล้วนะคะเมื่อนำขนมออกมาจากเตาร้อนๆนะคะ ให้กระแทกพิมพ์สัก2 ครั้งเพื่อเป็นการปรับโครงสร้างไม่ให้ขนมยุบตัวค่ะ แล้วก็คว่ำไปบนตะแกรงได้เลย พักเอาไว้ให้เย็นสนิท ระหว่างนี้เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เรามาทำไส้มะพร้าวกันต่อนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้น หัวกะทิใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้ค่ะ น้ำมะพร้าว กลิ่นมะพร้าวอ่อน ตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ เกลือป่น เนยสดรสจืด น้ำตาลทรายขาว แล้วก็สุดท้ายแป้งกวนไส้ ถ้าใครไม่มีสามารถใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้ค่ะ มาเริ่มทำในการใส่ทุกอย่างลงไปยกเว้นเนื้อมะพร้าวแล้วก็เนยสดค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไป คอยคนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มข้นดีค่ะ โอเคค่ะ พอได้ความข้นประมาณนี้นะคะ ก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะ สุดท้ายเลยที่เราจะใส่ก็คือเนยสดรสจืดค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ แล้วก็คนให้ละลายค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราต้องพักไส้ให้เย็นสนิทก่อนนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปตีวิปครีมกันค่ะ แม่ซีใช้ริชซันวิปตัวนี้นะคะ กล่องสีม่วงค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหวานในตัวอยู่แล้ว และใส่กลิ่นวานิลาไป 1 ช้อนชาค่ะสำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะทำการตีด้วย speed กลางจนกระทั่งวิปปิ้งครีมตั้งยอดกลางค่ะ ให้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้ตีด้วย speed ต่ำเป็นเวลา 1 นาที เพื่อให้วิปครีมมันมีความเนียนค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมทุกอย่างพร้อมที่จะประกอบร่างแล้วนะคะ ก็จะมีเค้กที่เราอบเอาไว้ ฝอยทองสำหรับโปะหน้า ซอสมะพร้าว วิปครีม แล้วก็ถ้วยฝาโดมขนาด 5 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือประกอบร่างกันเลยค่ะ หยิบเค้กขึ้นมา 1 ชิ้น แกะกระดาษออกค่ะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในถ้วย กดๆลงไปนะคะ ประมาณนี้ ตักซอสมะพร้าวลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยวิปครีม สุดท้ายเลย วางฝอยทองลงไปให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลย เรียบร้อยค่ะ 1 ชิ้น หาสติกเกอร์มาติดเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้แม่ซีสามารถทำได้ทั้งหมด 15 ถ้วยนะคะ และแล้วก็ได้เวลาชิมค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะ ซอสเยิ้มๆเลยนะคะ ชิมกันเลย อร่อยมาก เค้กก็นุ่มซอสก็อร่อยหอมมันนะคะ ทานกับวิปครีมแล้วก็ฝอยทองลงตัวมากๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของหวานที่แม่ซีแนะนำเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ